Mommy, there more.
Where?
There.
Oh yeah, it is. Let's go, honey.
And there's more right here.
Ooh, more.
Where does flamingo live?
Huh?
Where does flamingo live?
Flamenco. I don't know where they live.
I think they live to the jungle river.
Yeah. Maybe. Maybe, maybe ค่ะ No, no, I go so far, honey. ฉันไปรุ่นหมู่อีกแล้ว ฉันรุ่นหมู่อีกแล้วนะเรียงแถวกันลอยน้ำไปเลยชมบรรยากาศนะ ลูกบ่เห็นแม่ ลูกพะโลพะเลบ่เห็นแม่ ลูกก็ยังขาว Don't forget your bike, couscous. ข้างหลังครับต้นอีหยังนี่เป็นย่อยเป็นย่อยอยู่ พักกินน้ำก่อน ขากลับเฮา เมื่อยหลาย เครื่องบิน อู้ สวยอยู่เลยตรงนี้นะ สวยงามอยู่เนาะ แต่ว่าน้ำบ่ค่อยสะอาดเนาะ เพราะว่ามันมี น้ำเขาจะไปปล่อยน้ำเสียลงมาหรือเปล่าเนาะ บ่สะอาด
That's good. Now do the other foot. Practice your balance. When you push like that, it's nice to go like that. You hold it. Go on, drive both feet like that. You don't you know.
คนเอาขยะมาถิ่มกันหลาย คนมาเก็บขยะ กินแล้วก็ถิ่มไปทั่วทีป <laughs> ป้าป้าโมป้าป้า
Watch behind you, not go back. Oh, it's gonna go somewhere. We'll go to the boat ramp. Maybe Maddie's there. I can fucking video it to take. What the? No, no, come stay next to me here. There's rope here. Oh, yeah, I'm looking for the goddamn tree. Basketball. That's they play basketball.
อันนี้หม่องจอดรถ ลานจอดรถเขาเฮ็ดดีหลาย แบบ มันเป็นคอนกรีตเนาะ เป็นก้อนหิน สิ้นสุดการเดินแล้วจ้าวันนี้ มีหลายๆ บอกก็จะบ่ออก เขาบ่ได้ย่างเฮิงแล้วเนาะ แต่ว่าก็ นกแก้ว นกกรงนกแก้ว โอเคเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณที่รับชมคลิปของเราจนจบนะจ๊ะ เจอกันคลิปหน้าเนาะ บ่รู้ว่าเราจะไปไสเฮ็ดหยังเนาะ ไป Let's go, let's go. ขอบคุณมากค่ะ